แอบพากย์ มังงะ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 101 แต่ซีเจียงเป็นเขตกองทัพในการปกครองของเทียนอ๋อง ไม่เคยมีใครแทรกแซงได้นะครับ เรื่องนั้นมันก็จริง คำสั่งจากฉัน ก็คือคำสั่งจากซีเจียง ฮะ อะไรนะ หรือว่า ขอเทียนอ๋องอายุหมื่นปี พวกเรายินดีตายในสนามรบเพื่อท่าน ไปได้แล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องบอกใครล่ะ รับบัญชา ก่อนไปซีเจียง ช่วยท่านอ๋องจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นครั้งสุดท้ายละกัน ได้ วันต่อมาณห้องพักครู อีตาน งานเลี้ยงวันเกิดครูคืนนี้ เธอกับอูชิงต้องมาให้ได้นะ วางใจได้เลยค่ะครู หนูจะลากพี่ไปให้ทันเวลาแน่นอน <laughs> วงฟ้าชัย ไม่รู้ทำบ้าอะไร งานก็ไม่สำเร็จ แถมยังหายหัวไปอีก เชื่อมือใครก็ไม่เท่าเชื่อมือตัวเองแล้วจริงๆ จานุชิง ในเมื่อฉันไม่ได้ชิงชิง งั้นก็ขอน้องสาวแกมาชดเชยกันแล้วกัน รู้ไว้นะ ต้องทำยังไงนะ รู้นะ ทำยังไงล่ะ ว้าย บอสจริง พี่ต้าจี ไม่มีอะไรครับ แค่เรื่องเข้าใจผิดน่ะ โดนซ้อมซะ เพี้ย กล้าคิดจะรังแกคุณหนูของพวกเราเหรอ โง่สิ้นดี สกุลซุน ใครมันทำให้ลูกชายฉันกลายเป็นแบบนี้ มันต้องไม่ตายดี ไม่ต้องร้องแล้ว ฉันได้ข่าวมาว่าทหารอารักขาเทียนอ๋องเป็นผู้ก่อการร้ายเรื่อง กันที่จือชงเกอร์ ให้ลุนโดนลูกหลง เป็นทหารไม่คุ้มกันความปลอดภัยของประชากรก่อนเหรอเรื่องนี้ฉันจะเอาไปฟ้องกรมทหาร คนเริ่มคือผู้ก่อการร้ายแถมเป็นคนของสกุลฟู่ทั้งหมด ขนาดฟู่เจิ้นตงก็ยังหมดท่าไปแล้วเมื่อเย็นนี้ ที่เธอควรถามตอนนี้ก็คือลูกชายคนดีของเธอเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับพวกนั้นด้วยหรือเปล่าต่างหากล่ะ คุณมันใจดำใช้ลุน เป็นลูกแท้ๆของคุณนะ ลูกเป็นขนาดนี้แล้วคุณยังจะสนใจแต่ตัวเองอีกเหรอ เพราะแม่มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ลูกถึงไม่ได้มีคุณภาพเลย ท่านครับมีคนมาขอพบบอกว่าเป็นเจ้าหนี้ของคุณชาย เอ๊ะ พระเอกแน่นอน ใครมันคิดจะมารังแกลูกชายฉัน หักแขนหักขาและจับโยนลงแม่น้ำไปสิแค่นี้ยังต้องให้ฉันสอนอีกเหรอ พี่อตบ ครับ ต่อกันตอนที่102กันนะครับ หน้าบ้าน กะจะไม่ให้ฉันเข้าไปสินั่นเนี่ย งั้นก็คงต้องใช้กำลัง ไอ้คนพวกนั้นมีส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่คนของช่างกวน ในความทรงจำของพระเอก ชิง <laughs> พอคิดถึงเรื่องคืนนั้นทีไร ก็รู้สึกอยากฆ่าคนขึ้นมาทุกทีเลย โหดแท้ เอ๊ะ พลังอาฆาตรุนแรงจริงเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพื่อกระเด็น กัปตันอยู่ มีนักฆ่าฝีมือดีเข้ามาในบ้านฉัน รับทราบครับจะไปเดี๋ยวนี้ โอ้โหอะไรเนี่ย พวกฝีมือดีของสกุลซุนตายกันไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ชิง หลีกไป บังอาจนักสกุลซุนเป็นสกุลผู้ดีเก่านี่ไม่ใช่ที่ที่แกจะมาแสดงความต่ำช้าได้ เด็กสมัยนี้มันใจกล้าไม่รู้กาลเทศะเอาซะเลย ต้องให้สะกดคำว่าตายให้ฟังไหม ไปเรียกผู้นำตระกูลของพวกแกออกมา เด็กเมื่อวานซืนอย่างแกคู่ควรที่จะได้พบท่านประมุขเหรอ จำเอาไว้ล่ะคนที่ฆ่าก็แก คนที่ฆ่าแกคือหลิวช่วงหลง หัวหน้าองครักษ์ เพียตบซะ เด็กเมื่อวานซืน เดี๋ยวนะ เพียตบอีกที หัวหน้าเหรอ อย่ากลางให้มันมากนักล่ะ เพื่อโดนตบอีกทีฟันร่วงเลย <laughs> ฉันคือพ่อบ้านประจำตระกูลซุนนะ แล้วไงล่ะ ตบอีกทีหนึ่ง พอได้แล้วครับพอแล้วพวกเรายอมแพ้แล้ว ยังไม่ใส่หัวไปอีกเหรอ เอ๊ะ เร็วไปเร็ว ต่อกันตอนที่103กันนะครับ ถ้าไม่อยากตายก็เชื่อฟังกันหน่อย ฉันถามแค่ไหนก็ตอบแค่นั้น ครบครบครบ พวกฝีมือของสกุลซุนอยู่ที่ไหน หลายปีมานี้ได้ข้องแวะกับจอมยุทธที่ ใช้มีดดาบกับอีกคนที่เชี่ยวชาญวิชาตัวเบาด้วยใช่ไหม ฝีมือที่ดีที่สุดของบ้านนี้นอกจากท่านประมุขก็พวกเรานี่แหละครับ ตระกูลซุนเป็นแค่สกุลเล็กๆไม่เคยเห็นจอมยุทธอะไรที่ท่านพูดถึงหรอกครับ ไม่ได้โกหกซะด้วยตระกูลซุนคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเมื่อตอนนั้นแน่ เฮ้องั้นเหรอ งั้นก็จบแค่นี้แล้วกัน ชิป <laughs> มือมีดมาแล้วฟึบ ใจเหี้ยมดีทั้งที่เป็นผู้หญิงแต่รู้จักลอบโจมตีด้วย เพื่อ เอ๊ะ พูดมาแกเป็นคนทำร้าย ใช้หลุนใช่ไหม เขาทำตัวเอง ใช่แกจริงๆฉันจะบอกให้นะต่อให้แกเก่งกาจแค่ไหน แต่ในไหตงฉันมีอีกเป็นหมื่นเป็นล้าน วิธี ทำให้แกไม่ได้ตายดีฉันจะเริ่มจากญาติของแกแล้วค่อยๆไล่ไปโดนพระเอกตบแน่ อีโง่หัดดูสถานการณ์บ้างสิ แกไม่ห่วงชีวิตแต่พวกฉันห่วงเว้ย ไอ้ขี้ข้าแกตบหน้าฉัน ฉันจะให้เฮ่อชัวถลกหนังแกรวมถึงคนในครอบครัวแกด้วย ฆ่าให้ตายซะนี่ไง เฮ้ยปัญญาอ่อน ถ้ามันยังจะเอา ไม่รอดเลยมั้งเนี่ยมันไส้มันนานแล้วตีมันตีมัน หาเมียก็หาดีๆ ไม่ได้ตระกูลซุนไม่จำเป็นต้องมีอยู่อีกต่อไปแล้ว ไม่มีใครในโลกนี้ที่คิดจะข่มขู่ครอบครัวฉันได้ มีรถมา เฮ้ยทะเบียน1696ว่าเฮ้ยหวยออกเลยนี่หว่า <laughs> ไม่ได้ดูทะเบียนหวยออกเลยนะเนี่ย ยังไม่ทันเจอหน้าก็หนีเอาตัวรอดไปคนเดียวซะแล้ว ความร้ายยังอายนี่มันพรสวรรค์ชัดๆ ขนาดหลิวช่วงหลงยังเอามันไม่อยู่พลังขนาดนี้ถ้าอยู่ในกองทัพอย่างน้อยๆ ก็ขั้นร้อยตรีหรอวะ แล้วจู่ๆแม่งหาเรื่องกันทำไมเนี่ย ฟุบพระเอกแม่งโหดจังวะ <laughs> ไปไหนแล้วนั่นน่ะ เร่งรีบเชียว ฉันยอมแพ้แล้วนายต้องการอะไรบอกมาได้เลย มันเป็นใครกันล่ะเนี่ยแม่งเอาล่ะถ้ายังมีชีวิตก็ยังมีความหวังแล้วนะ รถทหาร เฮ้ยรอดแล้ว ร้อยเอกอยู่ช่วยด้วย ใครช่วยใครกันแน่เนาะดูทรงแล้วเนี่ย จบตอนแล้วนะครับอ่านผิดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม